สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมเองนะครับ ตอนนี้ อยู่ในรายการที่ยังไม่ได้ตั้งชื่อรายการด้วยซ้ำนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เป็นช่องที่เพิ่งจะมาเปิดใหม่นะครับแยกออกมาจาก channel เก่าที่เคยทำไว้เมื่อนานมาแล้วถ้ามีคนจำได้นะก่อนหน้านี้ผมจะมีคอนเทนต์อยู่ในช่อง Dream House ซึ่งตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง ก็เลยตอนนี้แยกมาอยู่ในเป็นช่องของตัวเอง ซึ่ง ตอนนี้กำลังจะวางแผนที่จะทำคอนเทนต์ใหม่ๆ ง่ายๆที่ใช้เวลาทำไม่มากนักขึ้นมานะครับ เอาละครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของแอนิเมชันเรื่อง Hanumaan the Mantra Warrior นะครับ ซึ่งหลายๆคนคงทราบไปเลยนะครับว่าเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายนที่ผ่านมานี้ ทาง channel ของ Rip Studio ได้ปล่อย teaser ของ Hanumaan นักรบมนตราออกมานะครับให้รับชมกันไปแล้ว ซึ่งจะเห็นว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่มีการนำเอาตัวละครจากรามเกียรติ์ในฉบับของไทยนะครับมาตีความใหม่ ออกมาในรูปแบบของทิศทางที่เป็นไซไฟซึ่งก็ดูแล้วมีความน่าสนใจมากเลยทีเดียว เราเห็นชัดเจนเลยครับว่าตัวเอกของเราในตอนนี้คือ Hanumaan อย่างแน่นอน และเมื่อพอเราลองมาดูรายชื่อของทีมงานแล้วก็จะเห็นว่า นี่เป็นผลงานของสตูดิโอไทยแท้ๆเลยนะครับ เป็นผลงานกำกับของคุณวีรพัฒน์ชินะนาวิน ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ Rip Studio เอง โดยมีผลงานมาแล้วมากมายนะครับ เอาเฉพาะงานกำกับอย่างเดียวก็คือ Bloody Bunny The First Blood นะครับ ซึ่งเป็นงานแอนิเมชันขนาดสั้นความยาวไม่กี่วินาทีนะครับ มีจำนวนทั้งหมด สิบห้า ตอน ออกฉายในปี สองพันสิบหก นะครับ ซึ่งตอนนี้มีการนำมาสร้างเป็นเกมเรียบร้อยแล้วนะครับ รวมไปถึงผลงานแอนิเมชันสั้นแนวสยองขวัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อย่าง Midnight Story นะครับ และจากข้อมูลนะครับ พบว่าเขาเคยเป็น Animation Director ของก้าวสาตาที่เคยเข้าฉายในประเทศไทยมาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ แต่ว่ามีโปรเจกต์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ คือโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Force of Will ครับ Force of Will เป็นการ์ดเกมนะครับ ซึ่งเปิดตัวครั้งแรกในประเทศญี่ปุ่น และมีโปรเจกต์ที่จะทำเป็นหนังยาวที่ประกอบไปด้วยเรื่องสั้นหลายๆเรื่องรวมกันอยู่ด้วย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเรื่อง Ram The Bridge to Lanka ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเลยครับว่าทั้งตัวละครคอนเซปต์เนื้อเรื่อง รวมถึงทีมงาน มันคือโปรเจกต์เดียวกันอย่างแน่นอนกับโปรเจกต์ Hanumaan the Mantra Warrior ซึ่งจากการที่สืบค้นมาก็พบว่าไอ้โปรเจกต์ Force of Will เนี่ยถูกพับไปแล้วนะครับ ไม่มีความคืบหน้าใดๆ เป็นไปได้ว่าทางสตูดิโอเองเนี่ยไม่อยากปล่อยไอเดียที่ทำไว้เฉยๆนะครับ ก็เลยนำมาปัดฝุ่นใหม่ และกลายมาเป็น Hanumaan นักรบมนตราในปี สองพันยี่สิบ นี่เองครับ จากเรื่องย่อที่ทางสตูดิโอได้เปิดเผยออกมานะครับ จะเห็นได้ชัดว่ามีการอ้างอิงเรื่องราวจากรามเกียรติ์อย่างแน่นอน เขาได้ระบุเอาไว้นะครับว่าเวอร์ชั่นนี้เป็นอีกรอบหนึ่งของการกลับชาติมาเกิดของพระราม ซึ่งจะไม่ใช่เรื่องราวของทวยเทพอีกแล้วนะครับ แต่เป็นนักรบผู้ดึงพลังจากทวยเทพในอดีตมาใช้ แล้วก็ยังทิ้งท้ายอีกด้วยครับว่าเรื่องราวในครั้งนี้เนี่ย จะซ้ำรอยเดิมหรือไม่โปรดติดตามถ้าเขากล้าเปิดเผยมาแบบนี้ ผมว่าชัดเจนเลยครับว่าเขาต้องมีไม้เด็ดอะไรไว้ตลบหลังคนที่รอด่าไว้แล้วอย่างแน่นอนตอนนี้มีการปล่อยตัวอย่างออกมาแล้วหนึ่งตัวเป็น teaser สั้นๆแล้วก็มีการปล่อยเพลงประกอบออกมาแล้วด้วยนะครับเรามาดูกันไปทีละอย่างดีกว่าครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ก่อนอื่นผมขอพาย้อนกลับไปดู ตัวอย่างในเวอร์ชั่น เมื่อสามปีที่แล้วในชื่อ Ram the Bridge to Lanka นะครับ เราจะเห็นว่าสิ่งนี้คือตัวเอกในเวอร์ชันนั้นนะครับจะเห็นว่ามีผมสีแดงนะครับแล้วก็มีชุดที่เป็นเหมือนชุด ชุดเกราะออกแนวส่วนตัวผมมองว่ามันคล้ายๆอุลตร้าแมนนะอุลตร้าแมนเวอร์ชันที่อยู่ใน Netflix ที่เป็นจากมังงะ นะครับแล้ว พอเราสังเกตเห็นนะครับเขาจะมีการร่ายรำก่อน แล้วเมื่อแปลงร่าง จะมี เป็นเหมือนลายขึ้นมาบนใบหน้าซึ่งตัวนี้ชัดเจนครับว่าเป็นลายที่ มีลักษณะของหัวโขนต้นฉบับนะครับ แทบจะเก็บมาทุกระเบียบนิ้วเลยทีเดียวมีปากที่ มีเขี้ยวแล้วก็มีคิ้วมีสัญลักษณ์ตรงหน้าผากแล้วพอแปลงร่างเสร็จเขามีหน้าตาแบบนี้ นะครับอยากให้ทุกคนจำไว้ว่าหน้าตาในเวอร์ชันนั้นเป็นแบบนี้ แล้วพอเขาวิ่ง เขาจะมีตัวข้างหลัง เป็นเหมือน stand แล้วกัน วิ่งตามหลังมาแล้วเขากระโดดปุ้มลงมาเป็นร่างนี้ เจนว่าไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ตาโตหน่อยตาสีฟ้าโตๆหน่อยอันนี้ตาเล็ก นะครับ detail บนตัวก็จะแตกต่างกันออกไป ตรงนี้ยืนยันได้ชัดเจนนะครับว่า ในเรื่องเนี่ย จะมีการเปลี่ยนฟอร์มแล้วก็มีการใช้พลังของ อย่างที่เขาบอกครับเป็นพลังของทวยเทพลงมาสิงร่างเหมือนกับร่างทรงอะไรประมาณนั้นแต่เป็นร่างทรงอวกาศ นะครับ ย้อนกลับไปที่เนื้อหาก่อนนะครับซึ่ง จากการคาดเดานะครับจากเวอร์ชั่นที่แล้วที่เขาตั้งชื่อว่า The Bridge to Lanka นะครับเป็นไปได้ว่า เนื้อเรื่องในช่วงนี้เนี่ยเขาอาจจะดำเนินเรื่องในช่วงของการที่ กำลังจะสร้างสะพานข้ามไปยังกรุงลงกาซึ่งในเวอร์ชันนี้น่าจะ ถ้าเป็นอวกาศเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นประตูวาร์ปหรือประตูมิติมากกว่า นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูกันในส่วนของ เวอร์ชันปัจจุบันนะครับเราจะเห็นว่าตัวนี้คือ ตัวเอกซึ่งก็น่าจะเป็นผมยังไม่ทราบชื่อนะครับยังไม่มีใครทราบชื่อ เอ่อจะเรียกมันว่า Hanumaan แล้วกันเพราะมันมันมันชัดเจนนะมันคืออ้างอิงจาก Hanumaan จะเห็นว่าดีไซน์ถูกเปลี่ยนนะครับจากผมแดง ที่แล้วไอ้ตัวที่แล้วผมแดง ผมแดงแบบนี้มาเป็นผมสีขาวผมสั้น รวมถึงลักษณะหน้าตา character ก็เปลี่ยนไปพอสมควรนะครับรวมถึงชุดที่ใส่ ตรงหัวไหล่อาจจะยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ คล้ายๆคล้ายๆแต่ detail ต่างๆเนี่ยเปลี่ยน แล้วก็มีตัวละครหญิงเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเป็น ตัวละครที่ยังไม่เปิดเผยบทบาทนะครับ เดี๋ยวไปดูกันต่อไปอ่ะกลับมาที่ตรงนี้ ภาพนี้จะเผยให้เห็นว่าตัวละครเอกของเรากับตัวละครผู้หญิงซึ่งผมเดาว่าขนาดนี้น่าจะเป็นนางเอกแล้วล่ะ นะครับกำลังลอยอยู่บนอวกาศสีแดงๆแล้วก็มีตรงกลางเป็น เหมือนกับ หลุมดำหรืออะไรบางอย่างนะครับดูดพวกเขาเข้าไปเป็นเป็นเกลียว แล้วพวกเขาจับมือกันแปลว่าพวกเขาช่วยเหลือกันนะครับตรงนี้เผยให้เห็นภาพของยานอวกาศ กลุ่มหนึ่งกำลังบินเข้าไปยังเหมือนยานแม่ไอยานแม่เนี่ยหน้าตามันเหมือนกับเอ่อ ลายไทยอ่ะเขาเรียกลายอะไรนะเดาว่ามันน่าจะเป็นเหมือนกับลายประจำยามนะครับ หน้าตาประมาณนี้ นะครับ พอมันมาอยู่ใน รูปแบบนี้มันก็ดูดูดูน่าสนใจดีก็ดูมีเอกลักษณ์ดีนะครับแต่ผมไม่รู้ว่ายานแม่ลำนี้มันจะเป็นยานของฝ่ายไหน จากที่จากโทนภาพนะครับน่าจะเป็นยานของฝ่ายพระเอกมากกว่า ไม่น่าจะใช่ฝ่ายของผู้ร้ายนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปกันต่อ ส่วนนี้อ่าตัวละครตัวนี้อีกตัวหนึ่งที่เปิดเผยออกมาใน teaser นะครับ เป็นเหมือนกับ Hanumaan เลยแต่เป็นสีดำ และลายเป็นคลิปเหลืองๆถือดาบด้วย นะครับเป็นดาบ ตัวละครที่เป็นลิงเหมือนกับ Hanumaan และเป็นสีดำเนี่ยมีไม่กี่ตัวนะครับซึ่งน่าจะเป็นนิลพัฒน์นี่ครับนิลพัฒน์สีดำ ตัดด้วยเหลือง มีความใกล้เคียงนะครับมีความใกล้เคียงมากๆอ่าซึ่งถ้าย้อนกลับไปในเวอร์ชันก่อนหน้านี้ที่เป็น เวอร์ชันเก่าก็จะเห็นว่ามี ลิงสีดำที่สู้กันแต่เป็นตัดแดงอยู่ ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกันเพราะว่า ในในดีไซน์ของนิลพัฒน์ตัวเก่าเนี่ยมีหลากหลายเวอร์ชันนะครับทั้งที่ ตัดด้วยเหลืองอย่างเดียวแล้วก็มีลายสีแดงด้วย นะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย Hanumaan ก็ตัดสีแดงเหมือนกันนะผมคิดว่าเขาคงหลีกเลี่ยงการซ้ำซ้ำกันของลาย ก็เลยเป็นคนละสีเป็นเหลืองไปเลย นิลพัฒน์เขากำลังสู้อยู่กับ ยักษ์อีกตัวหนึ่งตัวนี้เห็นชัดๆครับว่าเป็นยักษ์ ยักษ์ที่ หน้าตาแบบนี้เนี่ย สีเขียวด้วยนะ มันตัวละครเอกฝั่งยักษ์เนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่ตัวโดยเฉพาะตัวที่ต้องสู้กับ ฝั่งลิงเนี่ย มีความเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเป็นอินทรชิต ลูกชายของทศกัณฐ์ เรา search หาอินทรชิตเนี่ยเราก็จะเจอว่าหน้าตาเขาไม่ไม่ได้ต่างจากทศกัณฐ์เลยสักนิดเดียว นะครับไปกันต่อดีกว่าครับในส่วนของตรงนี้ ตรงนี้จะเห็นภาพของตัวเอกวิ่งอยู่แล้วก็ใส่หน้ากากอ่ามีใส่หน้ากากเหมือนเหมือนตอนนี้เหมือนเวอร์ชั่น แรกที่ตัวนี้เอฟเฟกต์คล้ายๆกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้ เห็นเป็นลายไทยละแต่จะเป็นลายหน้ากากเข้ามาเลยนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าเขาอาจจะตัดส่วนนั้นทิ้งไปแล้วแล้วก็ดีไซน์ใหม่ให้มันดูไซไฟไปเลย ปุ๊บอ่ะ เขาสู้กันนิลพัฒน์ที่ผมเดาเป็นนิลพัฒน์กับตัวที่น่าจะเป็นอินทรชิตเนี่ยสู้กัน จะเห็นว่านิลพัฒน์ถือดาบคู่นะครับ ถือดาบคู่ ถ้าถ้าเป็น หนังไทยนะดาบคู่เนี่ยก็จะมี เคล็ดวิชาอยู่ไม่กี่แบบ ที่นิยมเอามาใช้ก็คือ ดาบอาตมาศซึ่งเป็นวิชาของพระนเรศวร นะครับเป็นวิชาดาบคู่ที่ว่ากันว่าแข็งแกร่งมากๆส่วนต่อไปครับจะเห็นว่าอ้ามี Hanumaan นะครับ กับมีผู้หญิงคนนั้นเนี่ยที่น่าจะเป็นนางเอกพุ่งมาหา Hanumaan ถืออาวุธอยู่ด้วย กับมีสัตว์ประหลาดอยู่ตรงกลางกำลังจะ พุ่งมา ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะเป็นศัตรูกัน อ่ะไปต่อตรงนี้ครับ Hanumaan แบบเต็มเต็มฟอร์มนะครับกำลังชักตรีเพชรออกมานะครับจะเห็นว่า Hanumaan หน้านี้กับ Hanumaan ตอน เนี้ย ไม่เหมือนกันเท่าไหร่นะครับถ้าเราดูจากโปสเตอร์นะ อ่ะ อันนี้ กับโปสเตอร์เนี่ยคือหน้าเดียวกัน สังเกตได้จากแถบสีแดงๆตรงด้านข้างนะครับกับจมูก หน้าเขาจะเป็นลิงหน่อย อ่ะแต่ว่าพอเรามาดู หน้า หน้านี้ก็ได้อ่ะนี่ อ่ะอันนี้เห็นชัดอันนี้เป็นภาพที่เขาปล่อยออกมาจะเห็นว่ามันไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันเลยนะครับโอเคมีโลโก้บนหัว เป็นนี่เหมือนกันแต่นี่เป็นสีแดงแต่อันนี้ไม่ใช่สีแดง นะครับ ลักษณะจมูก มีความแตกต่างนะครับมีขีดตรงกลางไม่เท่ากันที่แน่ๆคือไม่มีตรงด้านข้างตรงโหนกแก้มที่เป็นสีแดง นะครับลักษณะคอด้วย เป็นไปได้ว่ามีสองฟอร์ม มีสองร่างนั่นเองซึ่งลักษณะร่างที่มีแก้มแดงๆเนี่ยน่าจะเป็นร่างนี้ จะเห็นว่า shape เขาจะดูเป็นไม่ไม่ค่อยเหมือนคนนะครับแต่ shape ออกดูเป็นลิงนะมีหางด้วยนะ มีท่อตาม ข้อต่ออ่ะเสร็จเขาก็แทงไปที่เอสปลาดตัวที่น่าน่าจะเป็นตัวนี้ที่พุ่งมา พุ่งมาเมื่อกี้ อ่ะเห็นว่านี่คือร่างเต็มๆฟอร์มของเขาและนี่ ตัวละครหญิงตัวนี้ จากที่สังเกตนะครับเขา ฟอร์มอ่ายูนิฟอร์มก็เป็นสีเขียว สีเขียวนะครับซึ่งสีเขียวเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าอาจจะมาจากฝั่งทศกัณฐ์จากที่สังเกตอ่าสังเกตจากในใน เอ็ม วี นะครับคือชุดเขาตรงนี้จะเป็นเกล็ดๆด้วย เป็นเกล็ดๆเหมือนเกล็ดปลา จากเนื้อเพลงด้วยนะจากเนื้อเพลงที่อ่าพูดถึงว่า คนหนึ่งเป็นน้ำคนหนึ่งเป็นสายลม มีความเป็นไปได้ว่าตัวละครตัวนี้คือสุวรรณมัจฉาครับ สุวรรณมัจฉาเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่าข้อมูลไหนมันถูกต้องแต่ว่าบางแหล่ง บางฉบับบอกว่าสุวรรณมัจฉาเป็น เหมือนหนึ่งในลูกสาวของทศกัณฐ์ที่ถูกส่งมาขัดขวางการสร้างสะพานไปสู่กรุงลงกา ก็คือถ้าตามต้นฉบับคือเขาจะว่ายน้ำมาแล้วก็มาขโมยก้อนหินไปก้อนหินที่มันลอยน้ำได้นะ ขโมยไปขโมยไปปุ๊บ Hanumaan ก็เอ้ยอะไรวะทำไมสร้างสะพานแล้วก้อนหินมันหายไปวะ Hanumaan เลยโดดลงมาในน้ำก็ไปเจอว่าเอ้ามีนางเงือกมาขโมยหินไป ก็เกิดการต่อสู้กันใต้น้ำไม่รู้สู้กันที่ท่าไหนครับ สู้ไปสู้มาได้มัจฉานุมาตัวหนึ่งเท่ดีนะดูเป็น ดูเป็นทหารไทยเดี๋ยวหัวเกรียนสู้ไปสู้มาเอ้า ไปด้วยกันเฉยเรามาดูตรงไอ้ไอ้ปีศาจตัวนี้ไอ้ปีศาจยักษ์ตัวนี้จะเห็นว่าเขามีตา เอ่อไม่ปกติมีตาสี่ดวง นะครับ อ่าถ้าถ้าดูด้านหน้าด้วยนะ อ่าด้านหน้าเขาก็จะมีตาสี่ดวง ด้านคือด้านข้างสองอ่ะข้างละสอง อาจจะเป็นลูกสมุนของทศกัณฐ์ถ้าตามแบบแบบคลาสสิกนะหรือถ้าแบบแบบแหวกคือก็อาจจะเป็นสัตว์ประหลาดทั่วๆไปที่อยู่ในอวกาศไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกัน อ่ะไปด้วยกันแล้วสุดท้ายบาดเจ็บ บาดเจ็บปุ๊บแบกขึ้นยานมา ทะเลาะกันอ่ะนี่ทะเลาะกันหน้าแดงด้วยเขินหรืออะไรไม่รู้มี ผมชอบดีเทลตรงนี้เขามีแมงกะพรุน แมงกะพรุนอวกาศลอยอยู่ แล้วก็สู้กันฮะสู้กัน จะจะคล้ายคลึงกับที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่าเขาสู้กัน เขาต้องต่อสู้กันเพื่อ <laughs> แย่งชิงอะไรบางอย่าง แล้วเนี่ยสุดท้ายรวมพลังกัน ทำอะไรไม่รู้ อ่าหนีสัตว์ประหลาดแน่ๆเห็นชัดๆว่า อ่ามีตาอุ้ยมากกว่าสี่ด้วยนะ อาจจะหก เผลอเป็นฟอร์มหนึ่งของผู้ร้ายเลยแหละจากที่เราดูกันไปเมื่อตะกี้นี้นะครับก็ จะเห็นว่าช่วงนี้เขาปล่อยมาเนื้อหาที่เขาปล่อยมาเนี่ยค่อนข้างน้อย และ มีเฉพาะช่วงช่วงเนื้อหาช่วงใดช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงของตัวเอกกับนางเอกอยู่นะครับยังไม่เห็นตัวละครอื่นที่เป็น ทั้งฝั่งตัวโกงชัดๆหรือฝั่ง ของกองทัพพระเอกเลย ผมไม่แน่ใจจากที่สังเกตดูจากเพลงประกอบเนี่ยเป็นแนวเป็นเพลงโรแมนติกเลยนะฮะหวานๆเป็นไปได้ว่าเนื้อหาช่วงนี้อาจจะถูกตัดมาเฉพาะ ช่วงเนี้ยช่วงที่ทั้งสองคน แยกออกจากกองทัพแล้วมาสู้กันอยู่สองคนก็ได้นะ แล้วก็แบบ เป็นแนวโรแมนติกอวกาศอะเออหักหักมุมจากที่เราคาดหวังไว้เลยอะก็เป็นได้แต่ผมว่าน่าจะมีแอคชั่น พอสมควรนะครับเพราะว่าจากผลงานที่ผ่านมาแล้ว ทางผู้กำกับทางอะไรทำแนวแอคชั่นดิบๆมาเยอะนะครับโดยเฉพาะไอ้บัดดี้บันนี่นั่นน่ะโอ้โหดมากเลยอะ อ่ะทีนี้พอเราย้อนกลับมาดูโปสเตอร์ในเวอร์ชันเก่า ซึ่งใช้ชื่อว่า Ram the Bridge to Lanka ผมว่าชื่อมันชัดเจนแล้วล่ะว่ามันจะเป็นเป็นช่วงทำสะพานแน่นอน ก่อนที่จะเปลี่ยน แต่ว่า ในเวอร์ชันนี้มันจะมีตัวละครตัวละครหนึ่งในโปสเตอร์นะที่ยังไม่เคยเห็น เป็นผู้ชาย ชุดสีดำ ผมยาวๆคนเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่าเป็นใครแต่ดูจากลวดลายแล้วอาจจะเป็นนิลพัฒน์ตัวเมื่อกี้ก็ได้ตัวดำๆตัวนั้นก็ได้แล้วตัวนี้ผู้หญิงคนนี้ยังอยู่ ยังอยู่ตรงนี้แต่เวอร์ชันนี้ยังไม่หันหน้า นะครับ แต่ไอ้ไอ้เนี่ยข้างหลังเนี่ยมี Hanumaan ตัวเต็มๆอยู่ตัวหนึ่ง อ่ะทีนี้พอมาสรุปรวบยอดเนื้อหาที่ทางสตูดิโอปล่อยออกมานิดหนึ่งนะครับว่า เขาบอกไว้ว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดในปีอวกาศที่ ห้าศูนย์เจ็ดหก นะครับมิติจักรวาลรามายณะ ตรงนี้หมายความว่าเขาอ้างอิง เนื้อหาจากฉบับรามายณะต้นฉบับหรือเปล่าไม่ได้อ้างอิงจากเวอร์ชั่นไทยก็เป็นไปได้หรือจริงๆแล้วก็อาจจะแค่เป็นเรื่องของภาษานะครับ มีองค์ชายราม มีองค์หญิงสีดาแล้วก็องค์ชายลักษมัน องค์ชายลักษมันก็คือพระลักษณ์นั่นแหละนะครับชื่อต้นฉบับเขาชื่อว่าลักษมันแต่ว่า ของเราภาษาไทยเนี่ยเขาเราย่อเหลือแค่พระลักษณ์ ลี้ภัยทางการเมืองจากดาวอโยเดีย ดาวอโยเดียก็คืออโยธยานั่นแหละมุ่งหน้าไปที่ดวงจันทร์ sector สิบเอ็ดและองค์หญิงสีดาพาตัวไปอ่านี่คือเนื้อหาเหมือนเดิมไปยังดาวลงกาเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนสักเท่าไหร่ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาพิมพ์ตรงนี้ไว้ Hanumaan The Mantra Warrior is original ไอ พี from Rip Studio Romantic Sci-Fi Animate Feature Film ที่มี inspiration มาจากรามายณะนะครับ ตรงเนี้ย Romantic Sci-Fi เนี่ย ก็ อาจจะเป็นคำจำกัดความแนวเรื่องของเขาไปแล้วว่า เรื่องนี้มาในโทนโรแมนติก รัก รักรักใคร่ๆอะไรนะ แนวหวานหวานอาจจะเราอาจจะต้องลดความคาดหวังเรื่อง ความบู๊ลงไปหน่อยซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้ครับเพราะว่าเรามี แอนิเมชั่นไทยแนวบู๊ตีกันฆ่าลายฟันแทงกันมาหลายเรื่องแล้ว เปลี่ยนแนวกันบ้างก็ยังโอเคนะครับซึ่ง ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไหมหลังจากที่มีการโปรโมทและปล่อยภาพปล่อยวิดีโอออกไปนะครับก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไปหลายๆรูปแบบนะครับ ที่พูดถึงดีไซน์ นะที่ว่ามีการเอ้ยอีกแบบนี้อีกแล้วเหรอเรื่องนี้อีกแล้ว Hanumaan รามเกียรติ์อีกแล้วไทยอีกแล้วนะครับซึ่งมันมีผ่านกันมาหลายครั้งนะครับ เรามาดูกันว่าก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปนิดนึงว่า Hanumaan ถูกเอามาใช้ในลักษณะไหนบ้างนะครับก่อนอื่นผมขอพูดถึงตัวนี้ครับ Hanumaan ชาเลนเจอร์ Hanumaan ชาเลนเจอร์เนี่ยเป็น ทีแรกมันเป็น comic ก่อนนะครับเป็น เป็น comic เป็นการ์ตูนก่อนแหละเป็นการ์ตูนไทย ที่เขียนลงในสยามอินเตอร์คอมิกนะครับก่อนที่จะมีโปรเจกต์ โปรเจกต์หนึ่งเนี่ย Hanumaan หน้าตาแบบนี้หน้าตาแบบนี้คือคือมีชุดนะใส่ชุด แล้วก็มีตอนถอดชุดอ่ะเป็นแบบนี้ นะครับก่อนที่เขาจะมีการเอามาทำเป็นโปรเจกต์ คนแสดงนะฮะ ชื่อว่า Hanumaan Challenger The Movie โดยมีหน้าตาแบบนี้เป็นเหมือนหนังแปลงร่าง ซูเปอร์เซนไตอะไรเงี้ยโดยมีพี่ต้าพาราดอกเล่นเป็นพระเอก แล้วก็มีอ่า อ่าใครนะมีอ่า ป่าเทพป่าเทพเล่นเป็นอาจารย์พระเอกเอ่อป่าเทพนี่เป็นกิ้งกือแมน อ่านี่นี่นี่ไอ้กิ้งกือแมนหน้าตาเป็นงี้ ภาพเก่ามากแล้ว <laughs> ป่าเทพ มีตอนแปลงร่างด้วย นะครับแต่ว่า นี่มันนานหลายปีเลยนะเป็นสิบสิบปีแล้วอะ ตอนนี้ก็ไม่มีความคืบหน้าใดๆนะครับซึ่งน่าจะ ยุบไปเรียบร้อยแล้ว หลังจาก Hanumaan Challenger เนี่ยแล้วก็มี อีกตัวหนึ่งก็คือ กบินแมนกบินแมนเนี่ยเป็น comic เหมือนกันครับว่าได้เรื่องของ เนี่ยฮะ <laughs> กบินแมนไอ้กบินแมนเนี่ยมันอ่าอาจจะไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่ Hanumaan ว่ะ เอออาจจะเป็นหงอคง แต่ก็คือเป็นลิงเป็นลิงนะนะ นี่มีกองทัพเนี่ยเป็นกองทัพวานอน <laughs> ผมจำเนื้อหาไม่ได้แล้วแต่ว่าเนี่ยแหละมันใส่หมวกกันน็อก ต่อสู้นะครับ หรือมีไอ้นี่อีกด้วยนะอันนี้ นิดนึงก็คือหน้ากากสุริยะนะฮะอันนี้เป็นโปรเจกต์ของ ที่ที่มีคนทำไว้แล้วก็มีออกแบบตัวละคร Hanumaan เป็นฮีโร่อยู่ด้วยนะครับ เจ้าวาตะจากเก้าศาสตราก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่มีการดีไซน์มาจาก Hanumaan เช่นเดียวกัน นะครับเพราะถ้าเกิดว่าเราย้อนดูนี่ฮะมันเป็นลิง มันเป็นลิงที่มาจากเอ่อเมืองที่ อะไรนะเมือง วาตะนครหรืออะไรสักอย่างเออมาดูยังไงก็ Hanumaan แต่เป็น Hanumaan ตัวจิ๋วนะฮะ มีอาวุธเป็นเนี่ยเป็น มีดคู่ มีดสั้นคู่ ซึ่งก็เหมือนกับกริช ของ Hanumaan ที่มีสองอันเหมือนกัน มีความคล้ายคลึงนะมีความคล้ายคลึงแต่อันนี้ redesign ละ อ่านี่ดูยังไงก็ Hanumaan แท้ๆเลยเนี่ยมีฟอร์มมีแปลงร่างด้วย หลังจากนั้นเรามี อันนี้เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่ยังเงียบอยู่นะครับก็คือ Hanumaan the Hero Hanumaan the Hero เนี่ยเป็นโปรเจกต์ทีวีซีรีส์นะครับแนวฮีโร่แปลงร่าง ที่ปล่อยตัวอย่างออกมาให้ได้ดูกันตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ตอนนี้ก็ยังเงียบหายอยู่นะครับ และก็มีอีกโปรเจกต์หนึ่งซึ่งยังไม่ยังไม่มีข้อมูลอะไรหลุดออกมานะฮะมีแค่โปสเตอร์ ก็คือโปรเจกต์ Legend of the Two Hero ที่เป็นแอนิเมชั่น เป็น Hanumaan เวอร์ชันอินเดียนะฮะเวอร์ชัน Hanumaan แบบเป็นลิงเลยอะเป็นลิงถือลูกตุ้มใหญ่ๆ คู่กับหงอคง นะครับโดยมีพระนางซัมจั๋งแล้วก็มีพระรามอยู่ข้างหลังด้วยมีแค่โปสเตอร์นะครับที่ออกมาสังเกตโลโก้ฮะ Lip Studio นะครับมีส่วนร่วมกับโปรเจกต์นี้ อีกแล้วนะฮะแปลว่าผมว่า Lip Studio นี่เชี่ยวชาญเรื่องการทำ Hanumaan พอสมควรนะ <laughs> ทำออกมาหลากหลายเวอร์ชัน เป็นแฟนตาซีแอคชั่นนะ อยู่ในขั้นตอนการผลิต ผมลืมไอ้เรื่องยักษ์ของ Workpoint ไป ยักษ์ของเอ่อคุณบอยโกสิยพงษ์ นะครับที่เป็นนี่เป็นเป็น ทศกัณฐ์กับ Hanumaan ในเวอร์ชันหุ่นยนต์หุ่นกระป๋องคล้ายๆแอนิเมชันเรื่อง Robot นะฮะ ที่อ่า Hanumaan ตัวนี้แปลกหน่อย อ่า Hanumaan มันเป็นลิงเผือกใช่ไหมล่ะลิงขาวไอ้นี่ซัดเลยเป็นเผือกแบบเผือกสีม่วงอ่ะ <laughs> เป็นเผือกจริงๆเลยลิงเผือก ผมว่าอันนี้ไอเดียดีมากเลยเป็นเป็นแนวตลกตลกขบขันนะน่ารักดี นะเรื่องราวเนื้อเรื่องก็ค่อนข้างโอเคนะครับ อ่าให้เสียงทศกัณฐ์โดย คุณสันติสุขพรหมสิรินะครับเสียงบัซไลท์เยียร์ แล้วก็มี เผือกหรือ Hanumaan เนี่ยให้เสียงโดยคุณเสนาหอยนะฮะ แล้วก็มีนักนักแสดงนักพากย์อีกหลายๆคนนะที่เป็นคนชื่อดังมีคุณตั๊ก คุณตั๊กบริบูรณ์มีโน้ตอุดมด้วยนะโน้ตอุดมเป็นเป็นคุณลุงคนหนึ่ง ที่ขายของอยู่ในร้านอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับทำไมนักเขียวถึงมีนักเขียวคาราบาวอยู่นี้ด้วยเนี่ยผมว่ามันไม่แปลกครับที่คนดูจะเริ่มรู้สึกเบื่อที่มีการดัดแปลงเรื่องพวกนี้มาหลายครั้งนะครับ ซึ่งถ้ามองในคนดูเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับแล้วก็เราอยากเห็นอะไรใหม่ๆที่ฉีกแหวกแนวจากเดิมบ้าง แต่ถ้าเกิดเรามองในแนวในมุมมองของคนทำหนังคนออกไอเดียเนี่ย เรื่องราวเหล่านี้มันคือวัตถุดิบชั้นดีที่จะถูกหยิบมาปรุงแต่งใหม่ออกมาให้น่าสนใจได้ อย่างง่ายดาย และมันใกล้มือที่สุดรวมถึงมันมันเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคยสิ่งที่เราซึมซับกันมาตั้งแต่ ไหนแต่ไรแล้วนะครับเช่นเดียวกับที่ญี่ปุ่นเขาเอาเรื่องราวของสงครามเซนโกคุมาทำใหม่หลายรอบมากนะครับมันหลายครั้งจนเราลืมไปแล้วว่าเวอร์ชันต้นฉบับมันเป็นยังไงทั้งบาสาระเอยซามูไร Warrior เลยหรือกระทั่งสามก๊กที่โดนญี่ปุ่นมาผู้ยี่ผู้ยำ ซะจนไปไหนตอนไหนแล้วนะ บาสาระนี่เขาเปลี่ยนฮอนดะทาคาคัตสึนะซึ่งในประวัติศาสตร์เขาบอกว่าเป็น ทหารที่แข็งแกร่งนะครับแข็งแกร่งดุจเหล็กกล้า พูดจาพูดน้อยพูดน้อยแม่งตีความใหม่เป็น <laughs> หุ่นยนต์หุ่นยนต์ที่ ไม่พูดเลยพูดอยู่คำเดียวแล้วก็ให้ไอ เอยสึขี่หลังมันไปกันถึงขั้นนั้นนะครับเราในมุมมองคนดูเนี่ยเราไม่เห็นเคยบ่นเลยครับว่าทำไมญี่ปุ่นถึงเอาแต่ทำซามูไรกับนินจาฝรั่งทำแต่อัศวินกับมังกรหรือจีนที่เออาก็ไซอิ๋วไซอิ๋วถูกต้องไหมล่ะครับ